ในศรีลังกามีการเลือกตั้งประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา หลังจากประเทศอยู่ภายใต้ความวุ่นวายจากปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจมาเป็นเวลานานนะตั้งแต่ช่วงการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า คนศรีลังกาออกมาเดินขบวนประท้วงขับไล่ประธานาธิบดีนามสกุลรัชพักษาตอนนั้นถ้าคุณยังจำได้ จนต้องลี้ภัยออกนอกประเทศ อันนี้เหมือนกับที่บังกลาเทศเลยที่เชคฮาซีนาเนี่ยปกครองมานานก็ต้องลี้ภัยในอินเดีย ราชพักษาก็ต้องลี้ภัยเช่นเดียวกันนำมาสู่ความวุ่นวายทางการเมืองก่อนที่ทุกอย่างจะยุติลงด้วยการถอยออกหลังฉากของรัชพักษาซึ่งปกครองและบริหารประเทศศรีลังกามาอย่างยาวนาน น่าสนใจว่าผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งที่ผ่านมานี้ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับศรีลังกา เพราะนี่เป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งแรกนับตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ต้องมีการนับคะแนนรอบที่สอง เนื่องจากไม่มีผู้สมัครคนใดมีเสียงสนับสนุนเกินครึ่งหนึ่ง แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ คนศรีลังกาตัดสินใจเลือกอนุราคุมาราดิสนายาเกจากแนวร่วมพลังประชาชนแห่งชาติหรือ National People's Power พันธมิตรพรรคการเมืองฝ่ายซ้ายสังคมนิยมและมีคอมมิวนิสต์ร่วมอยู่ด้วย นี่จึงทำให้ศรีลังกามีประธานาธิบดีคนแรกในประวัติศาสตร์ที่มาจากกลุ่มการเมืองฝ่ายซ้าย ถือว่าเป็นกลุ่มการเมืองที่สามซึ่งไม่เคยอยู่ในระเบียงอำนาจของศรีลังกามาก่อน แน่นอนว่าผลการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่อนข้างสร้างความแปลกใจกับผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการเมืองของเอเชียใต้พอสมควร เพราะพรรคฝ่ายซ้ายถือว่าเป็นม้านอกสายตามาโดยตลอด ฉะนั้นผลการเลือกตั้งรอบนี้ทำให้นักวิเคราะห์จำนวนมากต้องถอดบทเรียนการเมืองศรีลังกาใหม่ ซึ่งมีคำถามมากมายตามมา ไม่ว่าจะเป็นแนวร่วมฝ่ายซ้ายมีความเป็นมาอย่างไรในกระแสการเมืองแบบขวาจัด อะไรเป็นปัจจัยผลักดันให้แนวร่วมฝ่ายซ้ายชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ และสำคัญยิ่งไปกว่านั้นผลการเลือกตั้งครั้งนี้ในศรีลังกาถือว่าเป็นการสิ้นสุดของระบบตระกูลการเมืองของศรีลังกาหรือไม่ บทความชิ้นนี้อาจจะมีคำตอบอยู่ไม่มากก็น้อยนะฮะ ผมคิดว่าจริงแล้วมันไม่ได้น่าประหลาดใจที่พรรคฝ่ายซ้ายชนะการเลือกตั้งที่ศรีลังการอบนี้ คือถ้าคุณมีระบอบประธานาธิบดีเนี่ยแล้วสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจมันฝืดเคือง ในเวลาที่พรรคการเมืองของตระกูลเดิม ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับกองทัพเนี่ยอย่างราชภักษาเนี่ยพิสูจน์ว่าแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ ประชาชนก็ย่อมที่จะต้องการลองเลือกอีกพรรคหนึ่งไง และเมื่อมันเป็นการเมืองแบบระบอบประธานาธิบดีในที่สุดแล้วเนี่ยไปไปมามันหนีไม่พ้นระบอบพรรคการเมืองสองขั้วแล้วพอมีขั้วฝั่งหนึ่งซึ่งจับกับทหาร แล้วก็เป็นตระกูลการเมืองซึ่งเก่าอยู่มานาน มันก็มีอีกขั้วหนึ่งซึ่งเป็นแนวพลเมืองคนรุ่นใหม่ ที่จะนำเสนอนโยบายแนวสังคมนิยมหรือรัฐสวัสดิการ ผมคิดว่า formula เนี่ยมันเป็น formula ธรรมชาติเลย ไม่ได้น่าประหลาดใจเลยซ้ำไปเลยว่าชนะในรอบนี้ที่ศรีลังกา มันน่าประหลาดใจมากกว่าว่าทำไมพรรคการเมืองฝ่ายซ้ายแบบนี้ไม่ชนะการเลือกตั้งในทุกประเทศซึ่งเป็นระบอบประธานาธิบดี มันโคตรเป็นสิ่งที่คาดเดาได้เลยว่าจะเกิดขึ้น เช่นเดียวกันที่บังกลาเทศเหมือนกัน เดี๋ยวพอมีการเลือกตั้ง มันก็จะมาแนวฝ่ายซ้ายคนรุ่นใหม่มา ซึ่งซ้ายในที่นี้แบบคนรุ่นใหม่ มันไม่ได้ซ้ายแบบที่มีนารวมนะฮะ มันไม่ได้มีคอมมิวนะ มันแค่เป็นซ้ายในแบบที่ต้องการที่จะทะลุทะลวงเครือข่ายอำนาจเก่าเดิม นะลดอำนาจของกองทัพด้วยปฏิรูปการใช้งบประมาณแผ่นดินให้มันมีความรัดกุมมากขึ้นแล้วก็นำเงินเอาไปใช้ในการช่วยเหลือสวัสดิการให้กับคนยากคนจนสูงขึ้น จริงๆแล้วในกรณีของไทยเนี่ยการที่จะมีรัฐสวัสดิการที่มีคุณภาพมากกว่านี้เนี่ยมันสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องเก็บภาษีด้วยซ้ำไป แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีพรรคการเมืองฝ่ายซ้ายฝ่ายซ้ายที่ไหนมันแค่ต้องยุบหน่วยงานรัฐสักสามองค์กรแล้วก็เอาเงินเนี่ยมากองรวมกันแล้วก็ส่งเงินก้อนนั้นไปที่เบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุเบี้ยเลี้ยงดูแลผู้ซึ่งเป็นผู้พิการงบที่เอาไว้ช่วยเหลือทหารผ่านศึก บุคลากรซึ่งต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษคนยากคนจนเบี้ยคนจนเนี่ยคุณมีหลายหน่วยงานของรัฐซึ่งต้องยุบ เส้นทางที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบของพรรคฝ่ายซ้ายการขึ้นสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีของอนุราถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในภูมิทัศน์ทางการเมืองของศรีลังกาในฐานะผู้นำพรรค โดยที่จานาตาวิมุกตีเพอรามูนาเป็นชื่อพรรคนะฮะซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่มีรากฐานจากอุดมการณ์มาร์กซิสต์เลนินิสต์หรือกล่าวง่ายๆคือเป็นพรรคการเมืองที่สมาทานอุดมการณ์คอมมิวนิสต์นั่นเองตลอดประวัติศาสตร์การเมืองของศรีลังกาได้ได้รับเอกราชจากอังกฤษพรรคการเมืองหรือแนวร่วมฝ่ายซ้ายมักจะถูกมองว่าเป็นส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างความวุ่นวายทางการเมืองในศรีลังกาพวกเขาจะเลือกใช้ความรุนแรงเพื่อเปลี่ยนแปลงรัฐและเรียกร้องหาความเท่าเทียมกันของคนในสังคมฉะนั้นชัยชนะของอนุราจึงสะท้อนความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่ระบบการเมืองศรีลังกาที่มักมีชนชั้นนำไม่มีกลุ่มผูกขาดแล้ว การเดินทางของพรรคคอมมิวนิสต์ศรีลังกาหรือ JVP นั้นไม่ได้ง่ายดายเหมือนพรรคการเมืองอื่นๆ เพราะพรรคการเมืองนี้มีส่วนต่อการก่อจลาจลครั้งใหญ่ในศรีลังกาทั้งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดแปด หนึ่งเก้าแปดเก้า เป็นการจับอาวุธขึ้นสู้กับอำนาจรัฐก่อนที่ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ พรรค JVP จะละทิ้งยุทธวิธีที่มีการใช้ความรุนแรงแล้วแล้วก็หันมาเป็นส่วนหนึ่งกับการเมืองในระบบรัฐสภาแทนพวกเขาเริ่มดำเนินงานในการขับเคลื่อนอุดมการณ์ทางการเมืองแบบสังคมนิยมให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะนับตั้งแต่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แม้ในช่วงแรกจะถูกฝ่ายหัวรุนแรงภายในพรรคโจมตีว่านี่เป็นการละทิ้งอุดมการณ์เดิมและถอยห่างจากหลักการคอมมิวนิสต์อย่างไรก็ดีฝ่ายก้าวหน้าของพรรค JVP กลับมองว่านี่คือโอกาสในการปรับตัวให้เข้ากับภูมิทัศน์ทางการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะในช่วงหลายปีที่ศรีลังกาดำเนินนโยบายแบบเสรีนิยมความไม่พอใจก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆประชาชนคนธรรมดาเห็นถึงความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจที่สำคัญคือความล้มเหลวซ้ำๆของชนชั้นนำทางการเมืองแบบเดิมในศรีลังกาด้วย ปัจจัยเหล่านี้ส่งผลให้พรรค JVP เป็นตัวเลือกใหม่ในระบบการเมืองของศรีลังกาแม้ในช่วงแรกจะไม่เป็นที่นิยมมากนักก็เปลี่ยนจากคอมมิวนิสต์หัวรุนแรงมาเป็น socialist หรือ social democrat ไปแล้วนะฮะเป็น progressive politics ในระบบพูดง่ายๆคราวนี้ด้วยบทเรียนทางการเมืองที่สั่งสมมาอย่างยาวนานพรรค JVP ไม่หยุดเพียงแค่การขยายอุดมการณ์ทางการเมืองของตนเองเท่านั้นแต่ยังแสวงหาพันธมิตรที่มีความมุ่งมั่นในแบบเดียวกันที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการกินอยู่ดีอย่างเท่าเทียมและปฏิเสธระบบการเมืองแบบเครือญาตินำมาซึ่งการจัดตั้งแนวร่วมพลังประชาชนแห่งชาติที่มุ่งมั่นในการสร้างความเปลี่ยนแปลงในระบบและวัฒนธรรมการเมืองของศรีลังกาผมจะขอเรียกว่านี่เป็น แนวที่พรรค JVP เนี่ยเขาไม่เอาการเมืองเอื้อเครือญาติด้วย ไม่เอาการเมืองเอื้อเครือญาตินะฮะซึ่งเป็นปัญหาของเอเชียใต้หลายประเทศรวมทั้งศรีลังกาด้วยและบังกลาเทศด้วยศรีลังกาคือรัชพักษาบังกลาเทศคือฮาซีนาหรือเซียนะจริงๆกัมพูชามันไม่ใช่แค่ฮุนมาเน็ตฮุนเซนอ่ะมันทั้งหมดเลยฮะทั้งยวงอ่ะทั้งครมยันแบงค์ชาติที่กัมพูชาสืบทอดหมดเลยอ่ะผมจะบ้าตาย เป็นไปได้ยังไงวะ อาการหนักมากอ่ะสืบสันดานแบบครบสูตรอ่ะแต่ว่ามันไม่แน่ว่าว่านี่เป็นอะไรซึ่งชนะได้อย่างถาวรนะฮะครอบครัวการเมืองเดิมๆเขาก็จะกลับมาแหละ นโยบายปราบทุจริตและความเป็นคนธรรมดาเหมือนเหมือนกันมีนักวิเคราะห์จำนวนมากเชื่อว่าชัยชนะของอนุราเป็นผลสำคัญมาจากการบริหารเศรษฐกิจของตระกูลราชภักษาที่ล้มเหลว ส่งผลให้แนวร่วมพลังประชาชนแห่งชาติได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไปมากขึ้น การที่ประชาชนยอมรับและตัดสินใจเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดีสะท้อนให้เห็นถึงการแสดงความผิดหวังต่อชนชั้นนำทางการเมืองเดิมรวมถึงระบบที่กระจุกอำนาจไว้ในมือของครอบครัวเพียงไม่กี่ครอบครัวเป็นเวลานานเกินแต่นอกเหนือจากความล้มเหลวของคู่แข่งทางการเมืองอันเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ผลักให้แนวร่วมฝ่ายซ้ายกำชัยในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีศรีลังกาครั้งนี้ปัจจัยเชิงนโยบายของพรรคแนวร่วมฝ่ายซ้ายเองก็มีผลสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันซึ่งมีส่วนช่วยให้ประชาชนศรีลังกาตัดสินใจลงคะแนนให้กับแนวร่วมพลังประชาชนแห่งชาติโดยเฉพาะนโยบายปราบปรามทุจริตการเปลี่ยนแปลงระบบการเมืองศรีลังกาใหม่ให้ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมกันมากยิ่งขึ้นถือว่าเป็นแนวนโยบายที่พรรค JVP ชูมาตลอดการหาเสียงเลือกตั้งในทุกระดับ ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีรอบที่ผ่านมานี้แนวร่วมพลังประชาชนแห่งชาติถือว่าเป็นกลุ่มการเมืองเดียวที่ชูประเด็นเรื่องการปฏิวัติทางสังคม โดยสัญญาว่าจะรื้อถอนกลุ่มชนชั้นนำทางการเมืองที่สร้างปัญหาอย่างรากลึกให้กับสังคมศรีลังกาคืนอำนาจให้ประชาชนทั่วไปให้ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเมืองเป็น inclusive politics นะฮะ ให้ประชาชนศรีลังกาได้เป็นเจ้าของประเทศนะฮะอย่างแท้จริงโดยอนุราพยายามที่จะสะท้อนให้เห็นเสมอว่าการเลือกราชภักษากลับมาเนี่ยคือการส่งเสริมการทุจริตมีส่วนร่วมในการสร้างความเสียหายต่อประเทศจริงๆแล้วถ้าผม ลงสมัครรับเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ยวาทกรรมซึ่งใช้ในการหาเสียงเนี่ยสำหรับฝั่งก้าวหน้าฝั่ง progressive ฝั่งสีส้มเนี่ยมันจะเป็นวาทกรรมที่จัดเต็มอีกฝ่ายในแบบที่ได้ชัยชนะอย่างไม่ยากนะฮะ มันเป็นวาทกรรมเดียวกันกับที่พรรคการเมืองพรรค JVP ในศรีลังกาเขาใช้กับรัชภักษาและวาทกรรมนี้คนพร้อมเชื่อเพราะว่ามันค่อนข้างตรงกับข้อเท็จจริงซึ่งมันเป็นอยู่ นะวาทกรรมสืบสันดานวาทกรรมการเมืองเอื้อเครือญาติวาทกรรมตระกูลไม่ไม่กี่ตระกูลมีอำนาจในการชี้ขาดประเด็นทางการเมืองในประเทศไทยทำไมปล่อยให้เป็นอย่างนี้เลือกสีส้มดีกว่านี่ถ้าผมหาเสียงผมเล่นแบบนี้เลยคือมันต้องจัดหนักจัดเต็มในแบบที่ JVP จัดรัชภักษานะฮะมันต้องจัดหนักจัดเต็มในแบบที่ไม่ปล่อยให้มีกระบวนการสืบทอดอำนาจแม้กระทั่งยันธนาคารกลางอย่างที่เกิดขึ้นในกรณีของของกัมพูชาใช่ไหม ก็ต้องเอาตรงนั้นมาเป็นผีให้เต็มที่นะถ้าเป็นผมนะในขณะที่แนวร่วมพลังประชาชนแห่งชาติชูธงการหาเสียงเรื่องการต่อต้านทุจริตด้วยการส่งเสริมธรรมาภิบาลในภาครัฐด้วยการปฏิรูประบบเศรษฐกิจเพื่อสร้างความเท่าเทียมกันการปฏิเสธระบบตระกูลทางการเมืองด้วยการส่งอนุรากุมาราดิชานายาเกนักการเมืองที่ไม่มีภูมิหลังเชื่อมโยงกับตระกูลการเมืองใหญ่แต่กลับเกิดและเติบโตมาในครอบครัวซึ่งแสนธรรมดาในเขตชนบทของศรีลังกาเดินเข้าสู่เส้นทางการเมืองด้วยการเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์เพื่อเคลื่อนไหวเรียกร้องความเท่าเทียมกันเมื่อเป็นครั้งนักศึกษามหาลัย ในขณะเดียวกันกลุ่มแนวร่วมอื่นๆกลับส่งผู้สมัครที่ภูมิหลังทางการเมืองเชื่อมโยงกับตระกูลการเมืองใหญ่ หรือเป็นภาพการเมืองเก่าๆซึ่งจุดนี้เองส่งผลให้ผู้สมัครของแนวร่วมพลังประชาชนแห่งชาติมีความโดดเด่นอย่างชัดเจน ความเป็นคนธรรมดาเหมือนกันของอนุรานี่แหละส่งผลให้การสื่อสารทางการเมืองของเขาเข้าถึงชาวศรีลังกาทั่วไปได้มากยิ่งขึ้น เป็นความเข้าอกเข้าใจที่เกิดจากภูมิหลังที่คล้ายคลึงกัน และด้วยปัจจัยทั้งหลายนี้เองอนุรากุมาราดิชานายาเกจึงได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีคนที่สิบของศรีลังกาด้วยเสียงสนับสนุนรวมกันถึง ห้าสิบห้าจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังการนับคะแนนรอบที่สอง ในช่วงท้ายนะครับผู้ซึ่งเขียนบทความนี้นะฮะซึ่งลงใน วันโอวัน World นะครับและคนที่เขียนคือคุณสุภวิทย์แก้วคูนอกนะครับตีพิมพ์ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ช่วงท้ายเขาเขียนว่าแน่นอนว่าชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีศรีลังกาของพรรคแนวร่วมฝ่ายซ้ายเป็นมานอกสายตานะฮะนำมาซึ่งคำถามมากมายโดยเฉพาะคำถามที่ว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้สะท้อนความต้องการเปลี่ยนแปลงการเมืองของคนศรีลังกาจริงหรือไม่คำตอบนั้นมีหลากหลายขึ้นอยู่กับว่ามองจากปัจจัยอะไรแต่สำหรับคนที่เขียนบทความนี้เขาบอกว่าสำหรับตัวเขาเนี่ยการเลือกตั้งรอบที่ผ่านมานี้เปลี่ยนการเมืองศรีลังกาอย่างไม่ต้องสงสัย โดยเฉพาะในมิติความคาดหวังทางการเมืองของผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่เปลี่ยนแปลงไป คนศรีลังกามีความคาดหวังต่ออุดมการณ์ทางการเมืองที่มากกว่าเรื่องชาตินิยมมีความคาดหวังต่อพื้นที่ทางการเมืองสำหรับคนทั่วไปและมีความคาดหวังต่อระบบการเมืองที่ปราศจากการทุจริตผมมองเลยว่าสิ่งที่คนศรีลังกาต้องการเนี่ยเหมือนกับสิ่งที่คนไทยต้องการฮะและถ้าวิเคราะห์ตามนี้ผลของการเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ยมันหนีไม่พ้นสีส้มแต่ว่าอย่างไรก็ดีในการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นอัตโนมัติการตัดสินใจในการลงคะแนนในระดับจังหวัดเนี่ยบางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอุดมการณ์ชุดนี้มันขึ้นอยู่กับอุดมการณ์อีกชุดหนึ่งซึ่งก็ไม่ผิดอะไรแต่ว่าความชอบพอคุ้นเคยแคนดิเดตในแบบที่ดูแลประชาชนได้เป็นเนี่ยมันสร้างการมีส่วนร่วมของพลเมืองในการเลือกผู้นำซึ่งอยู่ในระบบอุปถัมภ์แบบที่ผู้แทนให้และพลเมืองรับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะคะแนนซึ่งมาจากอุดมการณ์เพียวสายก้าวหน้าสีส้มในแบบที่ dominate อย่างที่เห็นในศรีลังกาหรือแม้กระทั่งบังกลาเทศเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นฉบับเต็มในการเลือกตั้งสนามใหญ่ในไทยแต่ทั้งหมดนี้มันเป็นเพียงการคาดการณ์นะฮะเราก็ไม่รู้ว่าคนเขาคิดยังไงเวลาเขาประกาศบาทเวลาเขาเข้าคูหาชัยชนะของแนวร่วมฝ่ายซ้ายสะท้อนความสำเร็จในการปรับตัวเชิงอุดมการณ์และนโยบายให้ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้ฉะนั้นผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีรอบนี้กลายเป็นบทเรียนสำคัญ ต่อกลุ่มการเมืองอื่นในการคิดค้นนวัตกรรมทางการเมือง ซึ่งแต่ก่อนยึดติดอยู่กับรูปแบบการหาเสียงแบบเดิม หรือหากินอยู่กับเพียงความสำเร็จในอดีตของตนเอง ดังนั้นอาจจะกล่าวได้ว่าการเมืองแบบเก่าของศรีลังกามีการเปลี่ยนแปลง แต่ไม่ถึงกับหายนะไปโดยทีเดียว ในขณะที่คำถามต่อระบบตระกูลการเมืองศรีลังกาภายใต้การนำของประธานาธิบดีสายปฏิรูปนั้น ก็ต้องบอกอย่างตรงไปตรงมาว่าตำแหน่งประธานาธิบดีศรีลังกานับตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญเหลืออำนาจอยู่ในมือไม่มากนัก เพราะอำนาจทางการบริหารประเทศถูกส่งไปอยู่ที่หน้าที่ของนายกรัฐมนตรีอ่ะทำไมทำอย่างนี้ทำไมไปปฏิรูปอย่างนี้ไอ้ระบบประเภท chairman แล้วก็ ซี อี โอ คนละคนนี่ผมไม่ชอบเลย ในที่สุดมันแย่งงานกันทำนะฮะ แล้วมันขาดความชัดเจนในการสร้างสายงานการบังคับบัญชาฮะผมยังชอบระบบวินส์แมคแมนมากที่สุดนะฮะ คนเดียวสั่งจบและผลงานดีที่สุด ดีกว่ายุคนี้เยอะนะฮะ สิ่งสำคัญที่สะท้อนว่าการเมืองศรีลังกาเปลี่ยนจริงไหมเนี่ยและตระกูลการเมืองศรีลังกายังทรงอำนาจหรือล่มสลายไปแล้วนั้นเนี่ยต้องดูผลการเลือกตั้งที่รัฐสภาเป็นสำคัญด้วย จากการอาศัยอำนาจประธานาธิบดีคนใหม่ศรีลังกาได้มีการยุบสภาอย่างเป็นทางการ และจะมีการเลือกตั้งทั่วไปในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ถึงนี้ การเลือกตั้งรอบนี้มีความน่าสนใจ เพราะในปี สองพันยี่สิบ แนวร่วมพลังประชาชนแห่งชาติได้ที่นั่งมาเพียงแค่ สาม ที่นั่ง หากพวกเขาสามารถคว้าชัยชนะจนมีเสียงเกินครึ่งหนึ่งของรัฐสภาได้นั่นหมายความว่าการเมืองของศรีลังกาเปลี่ยนไปแล้วจริงๆแต่อย่างไรก็ตามน่าสนใจว่าหลังจากมีการกำหนดวันเลือกตั้งทั่วไปอย่างเป็นทางการแล้วบรรดาผู้นำอาวุโสของตระกูลการเมืองใหญ่ของราชภักษาเนี่ยยังออกมาประกาศชัดว่าจะไม่ลงสนามเลือกตั้งในรอบนี้นี่อาจจะสะท้อนว่าตระกูลการเมืองศรีลังกาเองก็พยายามปรับตัว ให้เข้ากับสถานการณ์การเมืองใหม่ฉะนั้นจึงไม่คิดว่าตระกูลการเมืองของศรีลังกาจะล่มสลายไปเลยทีเดียว แต่พวกเขากำลังปรับตัวและเฟ้นหาผู้นำรุ่นใหม่ ที่จะให้เข้ามาทำหน้าที่แทนเขาซึ่งนอกจากจะรักษาอำนาจเดิมเอาไว้แล้วก็ยังตอบสนองต่อความคาดหวังของประชาชนที่ต้องการเห็นการเมืองใหม่ จะว่าไปแล้วบทเรียนของศรีลังกาในการเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ย ในรอบนี้มีหลายมิติที่คล้ายคลึงกับประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการพังงาดขึ้นของกลุ่มอุดมการณ์ทางการเมืองใหม่ การปรับตัวของกลุ่มการเมืองเก่าจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก หรือแม้กระทั่งความหวังของประชาชนต่อการปฏิรูปทางการเมืองแต่สถานการณ์ของไทยดู จะต่างกับศรีลังกาตรงที่ว่าผู้ชนะการเลือกตั้งของบ้านเราไม่ได้รับโอกาสให้ทดลองเป็นรัฐบาลเท่านั้นเอง ท่านผู้ชมลองคิดดูดิฮะว่าคุณเห็นข่าวประเทศต่างๆทั่วโลกผมให้คุณใช้จินตนาการแบบง่ายๆกับเรื่องนี้แล้วผมพูดจริงๆฮะผมพูดกับคนซึ่งเป็นพวก in love กับศาลรัฐธรรมนูญเป็นพวก in love กับกับคอนเซปต์ที่ว่าต้องมีการแทรกแซงจนในที่สุดแล้วคนที่ พลเมืองนั้นเลือกเนี่ยไม่สามารถเป็นผู้ซึ่งถืออำนาจได้อะ ผมกำลังพูดกับกับคนซึ่งไม่ยอมรับในผลของการเลือกตั้งในประเทศไทยแล้วก็ดีอกดีใจเวลามีการยุบพรรคหรือมีการสอยนักการเมืองดีอกดีใจเวลาสั่งห้ามไม่ให้สสปฏิบัติหน้าที่ในสภาอะไรเงี้ย ผมกำลังพูดกับคนอย่างนั้นอยู่ คนที่เห็นด้วยกับผมเนี่ยผมไม่จำเป็นต้อง preach แล้ว ผม flip คุณไปแล้ว คุณ red pill ไปแล้วไม่ต้องแล้ว เราต้องร่วมปฏิบัติการในการล้างสมองคนที่เหลือ ที่ยังฝักใฝ่เผด็จการอยู่ แล้วก็เลื่อมใสในตุลาการภิวัตน์ภาคพิสดารที่ทำลายระบอบประชาธิปไตย คุณลองจินตนาการดูดิฮะ ในประเทศต่างๆ ซึ่งมีการเลือกตั้งเนี่ยเลือกเอาราชภักษาออก คนไล่ราชภักษา คนเลือก JVP คนใหม่ชื่อชื่ออนุราเข้ามาเนี่ยโอ้เป็นฝ่ายซ้าย เสร็จแล้วนู่นที่อเมริกา คนเลือกวันที่ ห้า พฤศจิกายน คนเลือกทรัมป์หรือแฮร์ริสก็ได้ เสร็จแล้วผ่านไปปุ๊บเสร็จศาลออกมาสั่งว่าเฮ้ยไม่ได้เว้ยไม่ต้องปฏิบัติหน้าที่ส่วนพรรคของคุณน่ะยุบไปด้วย คุณคิดดูสิถ้าประเทศปกครองแบบนั้น ถ้าถ้ามันเกิดขึ้นในประเทศอื่น แล้วคุณนั่งดูคุณจะนั่งบ่นไหมว่าเฮ้ยแล้วคุณจะให้พลเมืองของประเทศนั้นเขารู้สึกอย่างไรวะ เลือกอนุราเข้าไปก็ไม่ได้เป็น เลือกทรัมป์เข้าไป เลือกแฮร์ริสเข้าไป เลือกคนนู้นคนนี้เข้าไป ไม่ได้เป็นกันสักคนศาลคอยสั่งห้ามอยู่ทั้งๆที่ประชาชนไม่เคยมอบหมายอำนาจหน้าที่ให้ทำสิ่งนี้ อนุมานขึ้นมาตามประชามติรัฐธรรมนูญที่เผด็จการส่งลงมาให้เรา มันไม่มีอะไรมากเลยฮะที่ทำให้ประเทศไทยไม่มีประชาธิปไตยเหมือนประเทศอื่น เรามีกลไกในกระบวนการอยุติธรรม ที่สร้างความอยุติธรรมต่อนักการเมือง ถ้าคุณถอดกลไกนี้ออกเนี่ยนะฮะมันก็จบที่การเลือกตั้งได้ แล้วหลายสิ่งหลายอย่างมันก็จะลงตัวเอง